ความลับของคนภูไทยครับ
เพิ่นเสด็จขึ้นมาเอง บ่ได้ว่าคนหามขึ้นมาจังซั่นจังซี่ เพิ่นมาอยู่เอง
พระเจ้าองค์แสนครับ เหมือนกับประมาณว่าเป็นถ้ำเลย แล้วไม่แน่ใจว่าถ้ำแห่งนั้นจะเรียกว่าวัดได้ไหม ชาวภูไทเรียกหนองนี้ว่าหนองทาดา เดือน 2 นั่นคือเดือนกุมภาพันธ์ น้ำแห่งนี้จะกลายเป็นสีแดงครับ ไม่มีใครพิสูจน์ได้ แต่เขาเชื่อกันว่าถ้าน้ำยิ่งแดงมากขึ้นเท่าไหร่ ที่นี่บ้านนาเตอร์หรือนาใต้นั่นเอง เขตเมืองวัง เมืองวีระบุรี แขวงสะหวันนะเขตครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่แปลกมากๆ เพราะว่าคนภูไทที่นี่ที่เมืองวีระบุรีแห่งนี้นะครับ เขามาสักการะบูชามาขอพรกันทุกๆเดือน 3 เนี่ยเขาจะมาเดินวนรอบหนองนี้นะครับ และหนองนี้เป็นหนองที่ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ หนองนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง น้ำไม่ได้ไหลไปไหน น้ำยังอยู่ที่นี่ ยังนิ่งอยู่งี้ และความลึกเขาได้ลองวัดกันมาแล้วนะครับ นั่นคือเขาใช้หลอดไหมที่เราพันกันเนี่ยแหละ ผูกก้อนหินลงไปในหนองนี้ ยังไม่ถึงก้นเลย เขาวัดกันถึง 7 หลอดถึงจะถึงก้นนั้นนะฮะ ซึ่งมันไม่รู้เลยนะฮะว่าหนองนี้เกิดขึ้นมาได้ไง แต่มีความเชื่อที่เขาสืบต่อกันมาจากอดีตครับว่าหนองแห่งนี้ที่คุณเห็นอยู่เนี่ยน้ำใสมาก สีเขียวมาก แต่ทุกๆเดือน 3 ของลาว เดือน 2 นั่นคือเดือนกุมภาพันธ์ น้ำแห่งนี้จะกลายเป็นสีแดงครับ ไม่มีใครพิสูจน์ได้ แต่เขาเชื่อกันว่าถ้าน้ำยิ่งแดงมากขึ้นเท่าไหร่ ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่แห่งนี้จะมีมากขึ้น เขาบอกว่าการทำไร่ทำนาจะอุดมสมบูรณ์ และปีนั้นก็จะผลผลิตได้มากขึ้น นั่นคือการคาดคะเนหรือการคาดเดา แล้วก็จะเห็นว่าณหนองแห่งนี้ ทุกๆคนของชาวภูไทเขาจะรู้กันครับว่าที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่ว่าคนอื่นภายในข้างนอกแขวงอื่นๆ หรือเมืองอื่นๆ ไม่ทราบเลยครับ การเข้ามาที่ สปป.ลาว ในแต่ละที่แต่ละแขวงแต่ละเมือง จะมีวิถีชาวบ้านที่เขายังคงอยู่และสืบมาจากอดีต แล้วก็มีการเล่าสู่จนกระทั่งถึงปัจจุบันนะ วันวันหนึ่ง เย็นวันหนึ่ง ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะมาเล่าให้กับชาวต่างชาติ หรือคนที่เข้ามาเยี่ยมเยือนในพื้นที่ได้เล่าให้ฟังนะฮะ แล้วเราได้รับทราบมาจากผู้เฒ่าผู้แก่ จากคนชาวภูไทนี่เอง ได้เล่าความลับของชาวภูไท ที่นี่บ้านนาเตอร์หรือนาใต้นั่นเอง และสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ เขาจะไม่ทำร้าย ไม่ตัดไม้ แม้แต่ต้นเล็กต้นน้อยเขาจะไม่ตัดนะฮะ หรือแม้แต่ในหนองน้ำนี้ เขาก็จะไม่ลงไปหาปลา ไม่ลงไปเล่นน้ำ เพราะมีความรู้สึกว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ว่า ผมไม่แน่ใจว่านี่คือกุศโลบายอย่างหนึ่งหรือเปล่าที่เราอยากจะให้อนุรักษ์ธรรมชาติเอาไว้นะ นั่นคือการไม่ทำร้ายป่านั่นเอง ชุมชนที่นี่เขาก็เลยยังหวงแหนวิธีการอย่างนี้อยู่นะครับ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้เขาก็จะทะนุบำรุงกันช่วยกันดูแลกันครับ เราก็จะเห็นว่า ต้นไม้นี่ใหญ่มากๆ ไม่รู้เหมือนกันว่ากี่ปี ชาวภูไทยหรือชาวบ้านแถวนี้เขาก็ใช้ที่นี่เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็มาขอพรกันครับ เมื่อกี้พี่เขาเล่าให้ฟังครับว่ามีคนมาเคยขอพรที่นี่ครับ แล้วเขาเจอ เรียกว่างูใหญ่หรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบได้ มีคนเห็นหลายคนครับว่าเป็นงูใหญ่ แล้วก็เลื้อยอยู่ในหนองน้ำนี้ ซึ่งผมว่าคนมีบุญเท่านั้นมั้งที่จะเห็น เมื่อกี้เราโดรนขึ้นไปเราไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะฮะแต่ก็เชื่อว่าที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์และที่น่าแปลกมากๆคือ เราเดินทางมาจากในตัวเมืองขึ้นมาเนี่ยเป็นภูเขาเป็นป่าไม้ซึ่งสมบูรณ์มากๆเลย แต่มีหลุมใหญ่ ๆ และมีอ่างเก็บน้ำหนองน้ำนี้อยู่ตรงกลาง และมีอยู่ที่เดียวด้วย ซึ่งก็ไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ที่เมืองวีระบุรีนะครับ และที่นี่คือบ้านนาเตอร์นะฮะหรือนาใต้นั่นเอง พระเจ้าองค์แสนครับ พระเจ้าองค์แสนนี่เป็นมายังไง แต่ว่าผมมองเข้าไปข้างในแล้วเนี่ย เหมือนกับประมาณว่าเป็นถ้ำเลย แล้วไม่แน่ใจว่าถ้ำแห่งนั้นจะเรียกว่าวัดได้ไหม เราลองเข้าไปกันครับ ว่าไปถามกันดูฮะว่าหน้าที่แห่งนั้นพระเจ้าองค์แสนเนี่ยมีความสำคัญยังไง มีความศักดิ์สิทธิ์ยังไงครับ โอ้ยสบายดี
เจ้า
วันนี้ผมมาเจอในบ้านครับ ในบ้านนาเตอร์นะฮะ
แม่น
ที่นี่เลย แล้วพระเจ้าองค์แสนนี่อยู่ข้างบนใช่ไหมฮะ
เจ้า
อ๋อ แล้วนี่คือทางขึ้น
ทางขึ้น
ก่อนหน้านี้นี่เรียกว่าเป็นถ้ำหรือเปล่า
ถ้ำ
เป็นถ้ำ
ถ้ำ
อ๋อ วัดพระเจ้าองค์แสนนี่มีมานานแล้วยังฮะ
มานานแล้ว หลายร้อยปีแล้วตามเบิงพระเจ้าองค์แสนนี่อาจจะอยู่ทงนานี้อยู่ป่าหญ้าคา หลังจากนั้นแล้วเนาะแหละทั้งเฒ่าทั้งแก่ทั้ง อำนาจการปกครองแล้วได้มาใช้ขันวิมลแต่งขันห้าขันแปดวิมลเมื่ออยู่ถ้ำผาบุญ ถ้ำผาบุญบ้านนาเตอพุ้น หลังจากนั้นแล้วก็ตื่นมาเบิ่งแล้วบ่เห็นบัดนี้ บ่เห็นมาเบิ่งบนเก่าพี่อยู่บนเก่า โอ้บ่มักอยู่ว่าอยู่ถ้ำผาบุญพุ้นแต่งขันวิมลอีก ขันห้าขันแปดอีกแหละอยากอยู่ไสแต่อยู่ในหลุมนี่แหละแม่น ความปลอดภัยบ่มีเพราะว่ามีหญ้ามีค่าและยันไฟไหม้ไฟล้น และให้เลือกอยู่บัดนี้ อยากอยู่ไสก็ตามแต่บ่ให้อยู่นี้แต่งขันวิมลและมาหาอีกบัดนี้แหละบ่เห็นอยู่ในทงนาน่ะ แต่ก่อนมันเป็นดงมันเป็นป่าหญ้าคา หลังจากนั้นแล้วเขาเดี๋ยวนี้แหละเขาเฮ็ดนาใช่เนาะหลังจากนั้นมันเป็นป่าหญ้าคา แน่นอนแล้วมาเบิ่งอยู่ป่าหญ้าคาอันนั้นบ่เห็น จังได้ขึ้นมาเบิ่งอยู่ถ้ำนี่แหละเพิ่นอยู่นี่
มาอยู่นี่
โดย ขึ้นมา เพิ่นเสด็จขึ้นมาเองบ่ได้ว่าคนหามขึ้นมาจังซั่นจังซี่เพิ่นมาอยู่เอง หลังจากนั้นแล้วจังได้มาปกปักรักษาจังได้มา อันดูแลเบิ่งแยง คุ้มครองอยู่ในนี้เลยบ่ได้ไปไสเลยหลังจนมาถึงปัจจุบันนี้เนาะจะได้ สักการะบูชาแต่ก่อนก็เป็นป่าเป็นดงเมิดแล้วก็บ่มีคนมามีแต่ชาวบ้านบ่แล้วก็คนท้องถิ่นนี้เป็นผู้มา สักการะบูชานั้น แล้วก็เท้ามาถึงปัจจุบันนี้ แล้วก็เพิ่นจึงได้เปิดกว้าง แล้วก็จะได้มาสักการะบูชา
ให้คนข้างนอกเข้ามาได้
เจ้า เจ้า
อย่างพระเจ้าองค์แสนเนี่ยผมได้ยินมาจากที่นครหลวงเวียงจันทน์เองก็ดี หรือที่ไหนเองก็ดีก็จะมีพระเจ้าองค์ตื้อ
เจ้า
พระเจ้าองค์แสน
เจ้า
นั่นคือเป็นพระพุทธรูป
เจ้า
นะที่เป็นชื่อของพระเจ้าองค์แสน
เจ้า
แล้วทำไมถึงได้อย่างเมื่อกี้ท่านบอกว่าสมัยสงคราม
แม่น
ก็จะเห็นไปเจอ
แม่น
พระพุทธรูปพระเจ้าองค์แสนเนี่ยอยู่ในทุ่งนา
ทุ่งหญ้า
ทุ่งหญ้า ซึ่งเราเจอโดยบังเอิญ
แม่น
พยายามที่จะเอาขึ้นมาเท่าไหร่ก็ขึ้นบ่ได้
แม่น
ก็เลยอัญเชิญพระเจ้าขึ้นมา
เชิญ
โดยที่ว่าอยากจะอยู่ที่ไหน
แม่น
ก็เลยท่านอยากอยู่ที่นี่
แม่น
ก็มาเจอท่านแต่อยู่บนนี้
โดย
นั่นคือความศักดิ์สิทธิ์ที่แบบว่าเป็นเรียกว่ามหัศจรรย์
แม่นแหละ
อ๋อ ของคนในหมู่บ้านที่จริงๆแล้วอยากจะเชิญท่านขึ้นมา
เจ้า
อ๋อ แล้วถ้าเกิดว่าอย่างนี้จะถามว่าคนส่วนใหญ่ที่มาที่นี่เนี่ยเป็นคนจากพื้นที่หรือคนจากแขวงอื่นๆครับ
แขวงอื่นๆก็มา
มา อ๋อ แขวงอื่นๆก็มา
เจ้า แต่เวียงจันทน์ และก็คำม่วน ບໍລິຄຳໄຊ สะหวันนะเขต มาฮอดจำปาสัก มาสักการะบูชาอยู่นี่
ก็จะ
เจ้า
เราก็เห็นคนมาเข้ามาเรื่อยๆเลยนะ เราเข้าไปกันเลยไหม
ได้
ได้
เจ้า เชิญเลย เจ้า
แล้วถ้าเกิดว่ามาที่นี่เขาเจ้ามาขออะไรกันครับ
ส่วนหลายก็มาอันสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ หนึ่งมาบ่อันไปทอกไปทาง ຢ້ານມີອຸບັດຕິເຫດ ບໍ່ໃຫ້ເກີດຂຶ້ນ ແລ້ວກະມາຂໍນຳເພິ່ນໃຫ້ຕະຫຼອດປອດໄພ. ອັນສອງມາ ຖ້າບໍ່ມີລູກບໍ່ມີເຕົ້າ ອາດຈະມາຂໍນຳເພິ່ນໄດ້ ເອົາເປັນພັນລະຍາຜົວເມຍ 6 ປີ 7 ປີບໍ່ມີລູກ ແລ້ວມາຂໍນຳເພິ່ນໄດ້ຫຼາຍຄົນ ລ່ຳລວຍກໍມີເນາະ. ຂໍເລກຂໍເບີບໍ່ ແລ້ວແຕ່ຜູ້ຊິອັນນັ້ນ ມາບູຊົມບູຊາ ຂໍໃຫ້ຕະຫຼອດປອດໄພ ອ້າຍນ້ອງມາຢ້ຽມມາຢາມທາງຝັ່ງໄທ ນັ້ນແລ້ວກະຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຕະຫຼອດປອດໄພທັງໄປທັງກັບ ຂໍໃຫ້ຄຸນພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານປົກເກົ້າງາມຫູ ສາທຸ.
โอ้ นี่เห็นแบบว่าไม่ใช่องค์เล็กๆน้อยๆนะ องค์ใหญ่นะ
ແມ່ນ ແນວນີ້ແຕ່ມື້ໃດ ແຕ່ກ່ອນນັ້ນ ແຕ່ຕອນມື້ເບື້ອງຕົ້ນກໍເປັນສີຢູ່ໃນແຂນມັນເພາະນະ ສີດຳແບບນັ້ນ.
ອັນນີ້ແຫຼະ ຫຼັงຈາກເພິ່ນມາປົກປັກຮັກສາແລ້ວເນາະ ແລ້ວ ໂອ້ຍ ຢາກເປັນສີຄຳ ແລ້ວກໍໄດ້ແຕ່ງຂັນຫ້າຂັນແປດມາຄາລະວະ ແລ້ວເນາະ ຈັ່ງທາສີໃໝ່ ອັນນີ້ນະ. ສີເດີມເພິ່ນແທ້ກໍຄືໃນແຂນນັ້ນ ເຈົ້າ.
อ๋อ ในแขนนั้น เจ้า ที่เป็นปูนเนาะ
ເຈົ້າ.
อ๋อ องค์เดิมเนี่ยเป็นปูน
ເຈົ້າ.
เป็นสีปูน แล้วก็เราก็ทาสีใหม่
ອັນນີ້ມັນເປັນທາສີໃໝ່ ແລ້ວກໍຊໍກັນຖຽງກັນຊາວບ້ານເນາະ ຍ້ອນກະໄທບ້ານນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນດອກ ຕູ້ຫາວ່າ ໂອ້ ຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ວ່າ ໂອ້ ມາໂປແປງບໍ່ ຍັກຍອກອັນຂອງເพิ่นຫັ້นນາ ແລ້ວມັນຂວະບາດນີ້ ຂວະໃຫ້ເບິ່ງວ່າຍັງເປັນສີເດີມຢູ່ ຍັງບໍ່ມີຄົນເອົາໄປ. ຄືຊິແມ່ນຄັນແນວນັ້ນຕາມເບິ່ງນະ ຄວາມສັກສິດຂອງເພິ່ນນະ ຈັ່ງໄດ້ເພາະອອກຢູ່ໃນແຂນນະ ສີເດີມເພິ່ນແທ້ໆນະ. ແຕ່ກ່ອນມາກະ ອັນສີເຫຼືອງອັນນີ້ນັ້ນ ທາໃໝ່ຊື່ໆ ທາໂອບຊື່ໆ ແຕ່ວ່າສີຂອງເພິ່ນແທ້ລະຄືໃນແຂນນັ້ນແຫຼະ. ແນວນັ້ນນະ ດຳ ເປັນສີດຳ.
ถ้าเป็นทาสีนี่ก็เหมือนช่วยปกป้องปูน
ແມ່ນ
เนาะ ไม่ให้แบบว่ากระเทาะออกมา
ແມ່ນແຫຼະ ແລ້ວກໍມັນມີຕຳນານຂອງປະຫວັດຂອງເພິ່ນ ແຕ່ວ່າຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ. ແຕ່ວ່ານັ່ງປິ່ນໜ້າໄປພີ້ ແລ້ວກໍມັນມີເມືອງທຸຍຂອງເຜົ່າບລູເນາະ ທາງພຸ້ນ ເມືອງທຸຍ ເມືອງທຸຍແຕ່ເກົ່າຂອງປະຫວັດເດ້. ແລະເພິ່ນນີ້ນະອາດຈະໄດ້ໄປຄຸ້ມຄອງຢູ່ພຸ້ນ ຄຸ້ມຄອງຢູ່ເມືອງທຸຍພຸ້ນ. ແລະເລີຍຢູ່ແຕ່ພີ້ ແລະຄອຍເບິ່ງຊື່ໆ ແຕ່ວ່າໃຫ້ມັນແລ້ວ ຫຼັງຈາກເກີດມາເປັນເສິກທ້າວລາວກວາດ ແລ້ວເລີຍຍົກເລີກບາດນີ້. ເມືອງທຸຍກໍຮ້າງບາດນີ້ນະ. ຍຸກນາງລາວ ທາດນາງລາວເພິ່ນຢູ່ພຸ້ນເດ້. ໂຕນີ້ຫັ້ນ ທາດນາງລາວໂຕນີ້ນະ ມັນເປັນທາດງາຊ້າງ ໂຕເວົ້າແທ້ຈິງຂອງປະຫວັດນະ. ມັນເປັນທາດງາຊ້າງ ທາດຜູ້ສ້າງແຕ່ທາດນີ້ແທ້ໆ ແລ້ວແມ່ນຢູ່ແຕ່ພຸ້ນ ຢູ່ເມືອງທຸຍພຸ້ນ. ຄືໃນນັ້ນ ແລະຜູ້ນີ້ມັນເປັນຜູ້ຄຸ້ມຄອງຢູ່ພຸ້ນ ຕາມອັນເຖົ້າແກ່ພໍ່ແມ່ເວົ້າສູ່ຟັງເບື້ອງຕົ້ນ.
แล้วก็วันสมโภชของพระเจ้าองค์แสนที่นี่นี่เดือนอะไรฮะ
เดือน
วันฉลอง
ວັນສະຫຼອງກໍຄືປີໃໝ່ລາວ.
ปีใหม่ลาวอ๋อ
ເຈົ້າ.
ปีใหม่ลาวก็มาทำบุญ
ປີໃໝ່ລາວມາທຳບຸນຫົດສົງຕ່າງໆ ແມ່ນປີໃໝ່ລາວ.
ปีใหม่ลาวอ๋อ
ແມ່ນ.
โอ้ ถ้าปีใหม่ลาวคนก็หลายเลย
ໂອ້ຍ ບໍ່ໃຫ້ເວົ້າເລີຍ.
<laughs> ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าองค์แสนนะ คนก็แห่กันมาเต็มเลย
ແມ່ນແຫຼະ ເຫັນວ່າແທ້ກໍວ່າຄົນນະ.
อ๋อ มาจากไทยก็หลาย
ແມ່ນແຫຼະ.
อ๋อ
ແມ່ນລົງເຟສລົງລາຍ.
ໂອ້
ເຫັນແຫຼະ.
ເຈົ້າ.
ໂດຍ.
ເຫັນແຫຼະ.
ໃຊ່ ຕິດຕາມ.
ໂອ້ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ຕິດຕາມເບິ່ງເດີ.
ตรงนี้ ปังๆ ปังๆ ดังๆ